ด้วยเหรอ ตัวเอาตัวไอ้นี่ออกก่อน
ไอ้แบงค์มาละ
ก็อยู่นี่กันไง
เออแล้ว challenge อยู่
กำลังแดกของเผ็ดอยู่ รีบๆกินก่อนนี่มันจะเผ็ด
ดูปากมันนี่ดูปากมันนี่
เร็ว
ปากโตแบบ
อร่อยอ่ะ
ฮะ
สี่สิบบาทเนี่ยเอาให้หมดนะ
ได้ไงวะ
พ่อแม่ไม่ภูมิใจนะ
ปากแดง
ไปดูหน้ามันไปดูหน้ามัน
นะ
โอ้ย
ก็
เออ มึงมึง
ขอโทษขอโทษ
Take some milk.
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ไอ้ต้อ
จริงๆมันก็ไม่เผ็ดขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวตาย
แล้วแล้วแล้วมึงหรือทำไมอ่ะ
แล้วแล้วมึงโกทำไมอ่ะ
แอคเฉย
อ๋อ
นี่เหลือเท่าไหร่
เยอะอยู่เลย
ทำไมสี่สิบบาทมันให้น้อยอะวะ
เขากลัวคนผิดไง
เดี๋ยวกลัวตายกลัวตาย
ๆอืม
ได้ได้ อร่อย
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
เรียบร้อยอากาศขึ้นแล้วอากาศขึ้นแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้ยเล่นบูยังสู้ไม่ได้อะ
ขอชิมน้ำ
ไอ้ไอ้
กระปั้นกระปั้น
ไม่ได้ไว้ฉีดนะก็อร่อย
มันตึงนะมันไม่กินน้ำเลยนะ
กระปั้นกินอันนี้เนี่ย
เอาเลยเนี่ย
กินเลยกินเลย ดูโฟโต้โฟโต้โฟโต้มาแล้ว
ชิมชิม
แล้วจะให้ช้อนใช้ส้อมโบโดแล้วไม่มีส้อม
เอาเอาหลอดเอาหลอดตักดิ
ว่า
นี่อันนี้ของใครอ่ะ
โอเค
ของเรา
ลองของกู
งั้นงั้นเพลงมีซ่อมแล้วใช่ไหม
อ่ะเอเอา
อืม
เอ้ยกระปั้นเจตักมาแล้วเนี่ยเอาเลย
ใจเย็น
เอาเลยเลย
หยิบเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
จิบจิบจิบ
มึงมึงเอาใส่ตรงนี้ให้กูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอาเลย
เอ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอาเลยกินเลย
เฮ้ย
เป็นไง
รสชาติ
อร่อยใช่ไหม
ลอย
อร่อยไหม
โอ้เริ่มเจ็บแล้ว ดีนะแล้วไม่ได้เอามาเยอะ โอ้น้ำหมดอีกตัวละตัวละ
แข็งแข็งในกำปั้น
ตาย
โอ้โหแล้ว
กูจิ้มกูจิ้ม
นมแม่นมไหม
อืม
นมนม
กูจิ้มซอสมา
ตอนแรกๆค่อยๆมัน
เพลงมาแล้วนะ
แล้วสักพักมันก็จะเริ่มเผ็ดอ่ะ
ขอแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย
แล้วมึงจะแดกไปทำไม
โอ้โหโคตรเยอะเลย
โยโยโย ซื้อมาแล้วเนี่ย
เชี่ยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
โอ้ย กินก่อนที่จะเผ็ด รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว ขึ้นรอบเดียว โอ้ โห
โคตรตึงโคตรตึง
รถดึงแบบเอง
เดี๋ยวชิบหาย
เราได้กลิ่นแล้ว ไหวไหมเนี่ย
มาม่าพี่
กินนิดเดียวเรากินนิดเดียว
มีนมอยู่ นม
เรากินนิดเดียวยังเหงื่อออกอ่ะ
เราร้องไห้เลย
ดูหน้าหน่อยดิ
แบบ
เร็วเร็วเพลงรอบเดียวรอบเดียว
แดงอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
เออ
เพลงเล่นโคตรเยอะ
ให้มาเองอ่ะ
แพ้ challenge หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่แพ้เว้ยถ้ากินหมดให้กินหมดชนะเว้ย
ถ้ากินนมถือว่าแพ้อะ
challenge
กินน้ำ
กินหมด
สิบ
แทน
กินหมด
challenge สิบวิเลย
เฮ้ยแต่เพลงใส่โคตรเยอะเลยนะ เพลงเพลงยัดใส่ไปโคตรเยอะเลย
ตั้งสติตั้งสติ
เพลง
ท้องมือ
เส้นมันดูดความร้อนก่อนนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว เพลงไปแล้ว